กสิเก่งเหรอลูกฮะสบายดีจ้าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้องก็สุขสุขเดอ้อทักทายสบายดีพี่น้องงามสวยพี่น้องจ้าสะพายก็ออกมาหน้ามื่อน,นี่สะพายปลไ,ไปอันรับจ้างเกี่ยวเขาเดอ้อพี่น้องเอ,อิมาเนี้ยไม่ได้ไปรับจ้างนะจ้าวันนี้ว่าสิภาพี่น้องไปหาหล่อเบิ่งเห็ด ว่าจะพาพี่น้องไปหาเละาะเบื่องเห็ดปูปไปช้างอะไรปลาศิลลงมาหาปลาหาปูกินะ่ะบ <ingen als> ้านหอยดูหอยก็จะเก่งเลยลูกบ้าคุณสิจับเอาปลาได้น้อง คบเอาปลาพะนาดพี่น <laughs> you know <laughs> ah ้องตกน้ำเอ้ยไอ้กุนบีว่าเป่นปลาตกน้ำตุ้มหลุดใส่ละือไอ้มาหน่อยเาระเออเอามันเด้อบอกให้มันลงนะมีมีมีถ้ากันมาหน้าจนเบิร์ดพี่น้องเอ้ยไม่ได้เย็นวะ เดินบ่เจ so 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 ้านางงามจักรวาลโอ้ตายตุ๊นางงามนางงามนางงามหน่อยเฝนกรมานำเลยพี่น้องนางงามหน่อยนี่ว้าวนางงามหน่อยนางงามหน่อยจะเอ๊ะจะเอ๊ะกระมานำม่ใหญ่เป็นชิเลนนำกดก็นเลยเอาขึ้นมานำติงไงติงไงไปหตกไป เป็นปอดใจเอไว้พี่น้องจ้าคนกระเจ้าไปหาเห็ดพี่น้องก็จะไปหาเห็ดได้หลายหลายปัจบ้านเาคุปปุเห็ดมีจะไปยังไ่ได้เข้าไปเบิ่งถามไปรอหล่นกันเลยพี่น้องวาซิมีหรือบุญมีพี่น้องเขาไอ้บ้างกับบุษุกจักเถื่อนเนาะเป็นปูศาดเป็นอะไรบางนี่เดี๋ยวไม่ต่อทุกคนเฮ้ยพูดเป็นเรียอก็ไปเผากระต่ายเหรอวะ บ๊อบไปลูกบ๊อบไปบ๊อบไปบ๊อบไปบไปบนั่งบ๊อบไปเด้อคุณบ๊อบไปลูกบ๊อบไปจูอยู่ก็ไม่ได้บ๊อบไปเด็กบ๊อบไปไม่ไปนะลูกนะไม่ไปมาแม่ลูกมาแม่มาแม่ติ๊ดติ๊ดแต่พี่น้องติ๊ดไม่ใหญ่น่ะนั่งนี้น่ะไปเอาไหมฮะไปเอาไหมแต่วันไปเอาลูกไปเอาน้องหน่อยไว้ เบลน้องไว้มาลูกมามามีมีมีเบลไมห้องตบ้าจะไปเกี่ยวสิได้เกี่ยวโอ้ยาบนได้แก็ได้ซุสีซุสีพี่น้องมมแมนงอนพนสิบ้าแล้วบอนี่นะเขาบอกพนเมื่อได้บอนี่นะมันมืดนะ มันเพิ่มมากเลยพูน่ะยังจะโตบ่ะนี่เริ่มซุกแล้วพี่น้องปูสาปูแพ่ไปถ่าแล้วโอ้ยขาดเดชเห็นเขาไอบ้บางเลยเหมื่อยน,น่อ <c> ย <oughs> ้าปูสาปีได้ปีหนาพี่น้องก็ปูขากปูแหน่ลีนี่ จากเมื่อจะยีไปซอยอบรรยากาศแต๊ดเอ๋พี่น้องครับไปมันนี่ก็สีบอลอดเกี่ยวเขากันนะเจ็บบัลลังบ์มัดเอวอ้าวยายไปใสบ่ไว้ป้า,ขา,ขา,ขาเขาก็จะสุกเรื่องหุ่งพี่น้องทังพวกเขาหอยยังหาก,กับป,รรอปลอแปลพี่น้อง จ้าก็สิทันกันบ่จับเขาไอบางนีฮะยังบ่สุกอยู่ยังหวงดําห่วงเขียวตัวกระแลดเลิดก็มีไปเบิ่งเขาเฮาดีกว่า้ยกระดดแว่ มันใหญ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยว่าบ่ได้ได้เด้องามอี่เด้อข่าวห้างก็ได้อาแผลข่าวหมู่ก็ะเลยสวยอยู่เด้อย่าจักจุ๊ดใส่กำลังออกเบิด์ตเล่ พี่น้องเอ้ยเขาห้องออกวัดแล้วสิได้เกี่ยวแล้วบาทเผื่อเขาห้องเกี่ยวห้องกระสิได้ไปหับจ้างไร้เถื่ออยู่แล้เพื่อเผื่อเขาห้องซุกเห็นบ่ออกวัดแล้วพี่น้อ,องออก,อออก,อกำลังมีเกสร ข้าวเบิร์กจะไปาาเบิ่งกมองนี่อืมตอนนี้จนออกหรือเนล่าเดี๋ยวไปก่อนนี่นี่ๆๆเป็นแบบไหนอันนี้ก็จะเป็นเกรซอนของข้าว้าล่วงเต็มมือเลย เป็นเกสรของข้าวเด้อพี่น้องเลยสวยมากมขี้ผุนมันก็มีขี้ผุนว่ะอืมอืมมันมันมีเกสรมันเฉพาะสภาวะจางๆไปน่นองอันนี้เกสรของมันได้ดิออกมาเป็นลายฝุ่นเต็มไปเลย เวลาลมพัดสวยมากเลยอะ่ะออกเต็มหมดเลยพี่น้องมารอบนี่นั่นสวยจริงๆ ออกมาเป็นหว่วงเลยพี่น้องว้าวข้าวเราก็จะสุกแล้วบอกไปถอดเท้าพี่น้องแดดดีปะเกิดเกิดนามปีกไปกว่าดำเบิดมือคันอบมาสมือวานจริ อบมาขาวละไรมอวานนี่มาเมื่อน่ปัตดำออีกแล้วโอ้ยน้ำเบิกลมมาวาตีขนาหัวอันนี้นะเด็ดแดดพี่น้องคุณยายจะไปเกี่ยวทั้งใดบุออ๋อปุน้อ่อง๋อคุณยายอยู่พ่นสละมหายอยู่พี่พี่น้องไป พี่น้องเอ้ยสบายสิพาพี่น้องไปพุดจิ่อเด้อพี่น้องเอ้บานนี้นะจิ่อลายลายพี่นอ้อ,อ,นองอม,มันยังขบมาน,นั่งกินอยู่นี่ม,มันหนังมาน,นอนแบบนี้ไหมนังวะมาผลมันเข้าตกแล้วนะพี่น้องละกันมันแดด ส้มกับมันแดดเนี่ยมันกะเลิศอันเค้าจะว่ายามนี้น่ะจิล่อมันอันมันซ่อนพี่น้องเอ้อยามนี้น่ะ้าเฮาจะไปเบิ่งกัน้ขคเ็ดก็บ่ได้พี่น้องเดี๋ยวสิไปหาลอเบิ่งเฮ็ดเลยือ เหินเกล่งปู่พ่อใหญ่ก่อนว้าวคุณพ่อเราปูกพักปูกหงาพี่น้องเกล่งปูกของพังคุณยายคุณพ่ออันนี้คุณพ่อเป็นคนลงมืออันนี้ประกาศแล้ว ปูด oh, ้ยโอ้อยก็ไม่พี่น้องไปๆไปๆไปๆาปๆปปแตเก่ากระเทียนีเด้อเห็ด่ยมันก็บเาม่ได้ปาอาพะหันมาแต่ใส่พี่น้อปมไต่ปาอยอยลุยปอ อะไรผ้ามันมาแต่ทางใดเป็นพูงเป็นพูงเนมันก็บอกเขาหลีเขาตอน

อันนี้จะเป็นเข่ายังวะเข่าสิบหกสิบห้าเออเข่าสิบห้าพี่น้องอันนี้จะเป็นข้าวสิบห้า,า,า,า 15, นั่นนี่เขา, 15, นเ,นขาเดียวกันกับของเข่าไอ้บางเลยเอ่อบรรยากาศดีดีพี่น้องเออจะพาจสิเขาไปคุดกินรอบพ่อได้ปุ่นก่อนพี่น้อง มันอดหลายๆไปกับคุณยายไปเรียบร้ยยานพี่น้องไปหาเงินครับจะไปหาของูของกินกินพี่น้องไปเขาบอกเวลาอย่าหา้างพี่น้องสัพายไปก่อน